โอ้ยเหี้ย
สองตัวสองตัว
โอ้ยเหี้ยค่ะ
ไปตรงนั้น เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
โอ้ย
ได้ปืนแล้ว
โอ้โหเหี้ยแข็งแข็ง
ขอบคุณนะ
โอเค ไปนี้ แม่ง
เกมพี่กล้วยมาแม่ โอ้โห โอจีจีจีบีดี เฮ้ยขอเปิดกล้องขอเปิดกล้องขอ ตัว
อืม จุวงเลยเบิ้ลเบิ้ลจุวงเบิ้ล
ได้ตายว่ะ
อ๋อ
ขอของหน่อย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
บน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 
ขอของหน่อย
เบอร์สามขอค่า
ตามว่า มันตามว่าเบิ้ล
เบอร์สามขอค่าได้ไหม
ไม่เอาครับ
โอ้โห
คนมา
บนมัว โอ้ย
แม่งลาดกู
เนี่ย เรียกตัวเรียกตัวหนึ่ง
มีเก็บเสียงบ่เบิ้ลมีเก็บเสียงบ่
บัวมีแดน
ขอของหน่อย
เสียงไม่โตน
โอ้เหยียบมาเหยียบกระจกเบิ้ลเบิ้ลไม่เหยียบต้นเครื่องเบิ้ลเนาะ
เอายังก่อนเอายังก่อน
เหยียบโจกเหยียบโจกไอ้เหี้ยมีคนมีคน ขึ้นมาชุบกูขึ้นมาชุบกูเบิ้ลเบิ้ลขึ้นมาชุบกูเบิ้ล
ไม่นะ
ขึ้นชุบก่อนขึ้นมาชุบกูก่อน ตายว่าตายว่าตายว่า
ขอบคุณนะ
มีการมีการ
ช่วยด้วย
Quadra kill.
เดี๋ยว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  สูงอยู่มัน ใจเย็น
ขอบคุณนะ
ไม่เยอะของหมดเลย ไอ้เข็มชุบเข็มชุบ ของ
โอ้ย ป่วย
นะ
ขอของหน่อย
เอาอีกแล้วโอ้ย
เบิ้ลมีเหยียบโจกเบิ้ลเบิ้ลมีเหยียบโจกไม่เหยียบโจก
กลางไม่
ไม่เหยียบโจก เหยียบโจกเหยียบโจก
ยิน ห้องให้บอกแห้งหมด
ไม่เหยียบโจก
เออเดี๋ยว
ว่าแล้ววะ
หิวแล้วอยากโต๊ะนะ มันสิโต๊ะกันนะ ยินเลย
อ๋อ
ออกเยอะออกไป
Double kill.
ดูดิ คุณทำได้แล้วค่าเจาะเกราะเพิ่มขึ้น
มันมีโตเลย เดิมว่าที่เดิม
เม็ดเดียวจอด
ขอบคุณนะ
นี่สีมาเลยนะ
ไปที่คลังแสง ขอของหน่อย
โอ้โหคุณเอ๋อไว้ได้ไงวะ ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
กำลังยึดคลังแสง
ได้อย่างวัว
กอซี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 ทั้ง
เรียนพี่
บ่มีกอซีเอา ไปลูกกูไปลูกกูไปลูกกู
เอาแม่งเลย เอา โอ้ย เจ็บนิ่งกัน
โอ้ถือว่าเบิ้ลมึงไปเตะอยู่เบิ้ลแม่
Team Wipeout.
แม่ เบิ้ล เพื่อนชุบดิเพื่อน ดิชุบดิชุบดิโอ้ยละ
บอกเลย
ขอบคุณนะ
ยังวะ
ขอของหน่อย
กูไม่ได้ชักคิวเลยแม่เออ
ออกแล้วรถ
<laughs> ไปเอา
ไปไปไปเฮ้ยกูดีใจ
โอ้
สัตว์ เหรอ วางยังเลย
กูตายวงครับกูตายวงครับ มึงเห็นคนไหมนั่นน่ะ
ไม่เอา โอ้ ว้าว
มันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้าย มันอยู่ไหน
นี่ดิ
มันเด่นแม่งเลย
ไปตรงนั้น
มากมาก
Dominating.
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนเพื่อน ตาย
Unstoppable!
เจ็บแล้วเพื่อน มึงเจ็บแล้วเพื่อน สวย มันมีชุบเพื่อน มีที่ชุบ โว้ย
ขอของหน่อย
ออกมา ตึงว่า ตึงว่า 1-2 1-2 สวย
Rampage.
เดียวเพื่อน ตัวเดียว ไอ้เคมังกรเพื่อน ไอ้เคมังกร มาแล้ว มาแล้ว มาว่ะ มาว่ะ มาเป็น มึงเป็นลากยัง ยังเกียร์ลากเยอะง่าย ง่ายเลย